สวัสดีครับ คลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง You ยัยตัวร้ายกับนายคลั่งรักซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่สาม เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio ความสัมพันธ์ของโจและเบคดำเนินไปอย่างสวยงาม ระหว่างที่พวกเขาเดินคุยกันอยู่ เบคเธอถามโจ เธออยากจะรู้เรื่องของแคนเดฟแฟนเก่าของโจ ที่เธอได้ยินผู้หญิงนิรนามพูดถึงเธอในงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้ ว่าแคนเดฟนั้นเธอเป็นผู้หญิงแบบไหนทำไมเลิกกันได้ล่ะ คุณยังไม่เล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังเลยนะ แต่โจพยายามบ่ายเบี่ยง มันไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่รับรักผม และเราสองคนก็เลิกกันแค่นั้น เมื่อโจไปส่งเบคที่ห้องแล้ว เขาก็รีบกลับมาที่ห้องใต้ดิน คิดว่าจะทำอย่างไรกับศพของเบนจี้ดี เปิดดูตำราในหนังสือเพื่อทำลายศพ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะในหนังสือมันระบุให้เขาต้องชำแหละศพทีละชิ้น ความตั้งใจของเขานั้นอยากจะให้ศพของเบนจี้หายไป แบบไม่มีเหลือแม้กระทั่งกระดูกกะจะเอาศพของเบนจี้ไปเผาไฟให้มันสิ้นซาก แต่เผาอย่างเดียวคงไม่พอ เขาจะใส่สารเคมีเข้าไปอีกด้วย เพื่อจะให้ศพนั้นไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูก เบคเธอกำลังเม้ามอยกับเพื่อนของเธออยู่ในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง และโจก็อยู่ในร้านเหล้าแห่งนี้เช่นเดียวกัน เขากำลังฟังในสิ่งที่เบคและเพื่อนๆของเธอพูดกันอยู่ จนได้รู้ว่าเบคนั้นเธอมักจะเล่นแอปหาคู่ พอคุยกันถูกคอก็ชวนเข้าห้องแล้วก็ซ้ำกัน เธอจะทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์จะไม่ซ้ำกันแม้แต่คนเดียว เมื่อโจรู้เข้ามันเป็นแบบที่เบนจี้พูดจริงๆด้วยว่าเบคเธอเป็นผู้หญิงที่ล่าน แต่ความรักทำให้คนตาบอด ไม่ว่าผู้หญิงคนนี้จะทำร้ายจิตใจของเขาสักเพียงไร เมื่อเขาคลั่งรักไปแล้ว เขาก็รับไม่ได้ทุกอย่าง สิ่งเดียวที่เขาจะทำในตอนนี้ คือการกำจัดศพเบนจี้ก่อนที่เรื่องมันจะใหญ่โตไปมากกว่านี้ เขาให้ฟาโคมาหาเขาที่ร้านหนังสือ โดยให้ฟาโคตามใน list ที่เขาให้ โดยอ้างว่าตัวเขาเองกำลังทำโครงการลับอยู่ ต้องการสิ่งของที่อยู่ใน list นี้ ถ้าหากซื้อสิ่งของพวกนี้มาได้แล้ว โจจะให้เงินจำนวนหนึ่งกับฟาโคเพื่อเป็นรางวัลตอบแทน ฟาโคเขาไม่รู้หรอกว่าโจนั้นจะทำอะไร แต่ด้วยความเป็นเด็กอยากได้เงินจึงทำตามที่โจสั่ง มีวันหนึ่งเบคเธอซ้ำกับผู้ชายในแอปหาคู่ จนเตียงของเธอนั้นมันหัก แน่นอนโจเขาแอบมองดูเบคตลอดอยู่แล้ว ก็เลยอาสาเสแสร้งเป็นคนดี ทักไปหาเบคชวนเบคไปช้อปปิ้ง เบคเธอกำลังจะไปซื้อเตียงใหม่พอดี ดีใจมากๆ ประทับใจโจสุดๆ ทำไมผู้ชายคนนี้รู้ใจเรานักล่ะ ทั้งสองคนเลือกเตียงกันอยู่ไม่นาน แอบทดสอบเตียง เผลอไปนอนบนเตียง แล้วทั้งสองคนก็จ้องตากัน บรรเลงเพลงรักกันตรงนั้นทันที แต่เบคเธอได้สติ ระหว่างที่โจกำลังเอาหน้าไปมุดจิมี่ของเบค เธอบอกกับโจว่า เฮ้ย ใช้ลิ้นในที่สาธารณะไม่ได้นะ เธอสั่งให้โจหยุดแล้วเธอก็เดินหนีไปจากตรงนั้น ส่วนโจนั่นเหรอกำลังค้างเลย ไงเป็นแบบนี้ไม่ได้วะ เซ็งชะมัด เมื่อโจกำลังจะมีความสุขกับเบค มีสายหนึ่งก็โทรเข้ามา นั่นคืออีธานเพื่อนร่วมงานของเขา เขาโทรมาแจ้งให้โจทราบว่าที่ร้านไฟดับแจ้งช่างมาแล้ว ช่างบอกว่ากระแสไฟไม่ใช่งานหนักเกินไป ที่ไฟดับเบเกอร์อาจทิปพอดีเบเกอร์มาอยู่ในห้องใต้ดิน ประตูมันล็อก ฉันขอกุญแจในห้องใต้ดินจากนายหน่อยดี ฉันจะให้ช่างไปตรวจสอบ เมื่อโจได้ยินแบบนั้นเขาตกใจมากๆตะโกนบอกอีธานให้รู้ บอกให้ช่างกลับไปเลย เดี๋ยวเขาทำเอง ฉันกำลังกลับไปแล้วเนี่ย รอแป๊บหนึ่ง เบคเธอเห็นโจมีสีหน้าเคร่งเครียด จึงสงสัยถามโจ คุณโอเคใช่ไหม โจเลยบอกไปว่าโอเค เมื่อโจไปส่งเบคเสร็จโจกลับมาที่ร้าน ลงไปห้องใต้ดิน โจเขาเจอต้นตอของเหตุไฟดับในครั้งนี้แล้ว ก็เพราะว่าเขานั้นมีเครื่องทำความชื้น หก ตัว และเครื่องปรับอากาศในยุค เจ็ดสิบ ตั้งอุณหภูมิต่ำที่สุด กระจายไฟไปขนาดนี้ไฟไม่ดับให้มันรู้ไป ศพของเบนจี้มันเริ่มมีน้ำเหลืองออกมาเยอะมากแล้ว จนโจทนไม่ไหวต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาตัดสินใจห่อศพเบนจี้ด้วยผ้าในหลายชั้น แล้วก็เอาศพเบนจี้ไว้ที่กระโปรงท้ายรถเพื่อนำไปเผา แล้วเขาจะไปเผาที่ไหนล่ะ นั่นคือสิ่งที่โจกำลังคิด สิ่งเดียวที่เขารู้ในตอนนี้คือจะเผาศพเบนจี้ตอนกลางวันไม่ได้ และอีกอย่างจะต้องเผาที่ลับตาคน อย่างเช่นพวกป่าลึก โจกำลังจะไปที่ป่าแห่งหนึ่ง เบคดันโทรเข้ามา ให้โจนั้นไปช่วยประกอบเตียงในห้องของเธอหน่อย โจได้ยินแบบนั้นรีบไปทันที งั้นศพของเบนจี้ก็คงต้องรออยู่ในรถไปอีกสักพัก ทั้งสองคนช่วยกันประกอบเตียง ประกอบไปประกอบมา เคิมจ้องตากัน กำลังจะซ้ำกันอยู่แล้ว ก็ดันมีคนมาเคาะประตู โจถึงกับเซ็ง นี่มันสองรอบแล้วนะ คนที่มาเคาะประตูเนี่ยคือยายพีท เธอมาหาเบค ตอนนี้เธอปวดท้องมากๆ ให้เบคช่วยพาเธอไปส่งโรงพยาบาลหน่อย เบคด้วยความรักเพื่อน บอกให้โจขับรถไปส่งยายพีทที่โรงพยาบาล โดยเธอจะนั่งรถไปด้วย เมื่อทั้งสามคนอยู่ในรถของโจ โรงพยาบาลมันไกลพอสมควร จนยายพีทปวดท้องหนัก หัวร้อนบ่นโจว่าเขาเลือกเส้นทางที่ห่วยแตกมาก และเธอยังได้กลิ่นเหม็นออกมาจากท้ายรถอีก เธอบอกให้โจเปิดกระจกเดี๋ยวนี้เลย เธอจะอ้วก โจก็ตีเนียน ในเมืองก็แบบนี้แหละ มลพิษมันเยอะ ได้กลิ่นเหม็นก็เป็นเรื่องปกติ ยายพีททนไม่ไหว จึงลงรถเดินไปดีกว่า เบคเธอก็ตามยายพีทไป ปล่อยให้โจต้องนั่งรถอยู่คนเดียว เมื่อโจกลับไปถึงบ้าน ปัญหาใหญ่ก็เข้ามาอีกละ เมื่อผัวของแม่ม่ายลูกติด ดันไปเห็น list รายการของที่ต้องไปซื้อในห้องของฟาโค ใน list รายการนั้นมันเป็นของอันตรายทั้งหมดเลย และเขาเชื่อว่าโจน่าจะเป็นคนให้กับฟาโคมาแน่ๆ จึงแจ้งตำรวจให้มันจับโจ โจเห็นแบบนั้นเขาฉลาดมากๆ ไหวพริบโคตรเก่ง บอกกับตำรวจว่าสิ่งของพวกนี้เนี่ย สารเคมีพวกนั้นผมจะนำมาใส่ต้นไม้เพื่อทำลายราก ส่วนจุดไฟผมชอบย่างเนื้อ มันก็มีแค่นั้นแหละ ตำรวจทั้งสองคนก็สรุปได้เลยว่าโจเนี่ยกำลังทำสวนผักขึ้นมาใหม่ ผัวแม่ม่ายลูกติดเขาไม่เชื่อ ว่าโจจะนำของพวกนี้มาทำอย่างที่เขาพูด ตำรวจเห็นอย่างนั้นรีบขอโทษโจ แล้วก็นำตัวผัวแม่ไม้ลูกติดออกไปจากตรงนั้นทันที โจเมื่อไม่มีอะไรขวางเขาแล้ว เข้าไปในป่ารีบนำศพจัดแจงเตรียมเผาทันที เบคเธอก็โทรมาหาโจขัดจังหวะ โจไม่รู้จะทำยังไงจำเป็นต้องรับ เมื่อรับสายกำลังพูดกับเบคอยู่ สายตาของเขานั้นดันไปเห็นคนกำลังเดินส่องไฟฉายมาทางเขาบรรลัยละโจพยายามบ่ายเบี่ยง บอกกับเบคว่าตอนนี้เขายังไม่ว่าง แล้วก็รีบตัดสายเบคทันที ก่อนที่คนส่องไฟฉายจะมาถึงนิดเดียว คนพวกนั้นคิดว่าโจเผาขยะ จึงไม่สนใจอะไรแล้วก็เดินจากไป ศพของเบนจี้ถูกเผามอดไหม้ไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูก เมื่อโจจัดการเสี้ยนหนามตัวเป้งไปเป็นที่เรียบร้อย รีบทำความสะอาดในห้องใต้ดินอย่างใหม่ เพื่อจะพาเบคเข้ามาในห้องนี้ เขาจะต้องสร้างภาพให้เบคเชื่อ ว่าเขาเป็นผู้ชายเนิร์ดๆไม่มีพิษภัยอะไร ปลอดภัยแน่นอนถ้าอยู่กับเขา แต่ยังบอกอีกว่าห้องใต้ดินแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เก็บหนังสือหายากเอาไว้ และตอนนี้เองเบคเธอหลงรักผู้ชายอย่างโจมากๆ เอาเรื่องของโจนั้นมาให้กับยายพีทฟัง แต่ดูเหมือนว่ายายพีทไม่ค่อยชอบหน้าโจเท่าไหร่นัก จึงเอออตามน้ำไป ยายพีทดันไปสังเกตในชั้นหนังสือ เห็นหนังสือเล่มหนึ่งมันหายไป เธอบอกกับเบคโจต้องเอาหนังสือเล่มนั้นไปแน่ๆเลย เพราะในงานเลี้ยงในคืนนั้นยายพีทเห็นโจหยิบหนังสือเล่มนั้นมาอ่าน แต่เบคเธอไม่เชื่อว่าโจจะทำแบบนั้น เมื่อเบคให้โจไปหาที่ห้อง โจเขาร้อนรนตื่นเต้นมากๆ รีบไปทันทีดันไปเจอฟาโคนั่งอยู่หน้าห้อง ฟาโคเมื่อเขาเห็นโจก็รีบเข้ามาขอโทษทันที ที่เขาเผลอเอาลิสต์ของโจนั้นวางไว้ที่หัวเตียง และผัวแม่ม่ายลูกติดก็เข้ามาเจอพอดี เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้ โจเขาไม่ได้โกรธฟาโคแต่อย่างใด เพราะเขารู้ว่าเด็กอย่างฟาโคนั้นไม่น่าหักหลังเขาเป็นแน่ ไม่นานนักผัวแม่ม่ายลูกติดก็เดินเข้ามา ชายคนนี้มีชื่อว่ารอน มันไล่ฟาโคให้รีบเข้าไปในห้อง มันบอกกับโจ ยังไงมันก็เชื่อว่าโจพูดโกหก พอมันเห็นสายตาโจแล้ว ยังไงเองก็โรคจิต รอบนี้คุณโชคดี แต่ครั้งหน้าเนี่ยมันจะเอาโจเข้าคุกให้ได้ พูดจบมันก็เดินเข้าไป ถึงโจจะหมั่นไส้มันสักเพียงใด เขาต้องควบคุมอารมณ์เอาไว้ก่อน เพราะเวลานี้เป็นเวลาเผด็จศึก เบคเธอส่งข้อความมาหาโจด้วยรูปภาพของเธอที่ใส่บิกินี่ทำให้โจต้องรีบไปถึงห้องเบคให้เร็วที่สุด เมื่อโจไปถึงห้องเบคเปิดประตูเข้าไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็จากกันนัวเนียนัวเนีย เมื่อโจสอดสายเข้าไป โจก็เสร็จละ เบคถึงกับเซ็ง อุทานออกมา อะไรนะ เสร็จละ แค่แปดวิเองนะ แล้ว อี พี นี้ก็จบลง โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ